ไหนไวะอีดะได้ยีบ่อ,อ,อ,อตึกตึกามามาทิ่เศร้าขุ้นบ่อ๋อตึกตะลุงพี่องเลยเดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะอยอจุดน้ำน,น้อนานาหวยน้อ,นอ,นอ,นอพี่เนาะนาำหวยแน่นอยู่ดิทางขาด มีแตว่าเจ้ามาระบังมองหนีได้นี่มองคนไม่นี่ว่าเนนี่มองนี่มันจกลุกมันเปนลุกมันเป็นยังเปนมันเป็นปอกีทอปอยังเล็ลงเบิรเบิรเท่าเฉยนี่เืนเฉพาะเืขั้วนี่เท่าไรเฉยแราค่งเราขามันเท่าดรเลายอยู่่อายอยูเ Này bây đã Đã gì đi à, Tức tự đinh quá. Mà thì sao hôn bố Ủa, à, tức tự lùm phía lòng này Để bươn con, nó à, á, á, á. Chuyển thang, nó phía lòng này nó chỉ phải hàng ơi biên phía lòng này Ở đây bố, đúng không này phía lòng này nó Bỏ phố mạnh Chào nhá kìa nào nhé nào, à, à này, lúc, bơi nào nó, nó nhà nó bơ con. ี่น้องเยเนาะโอ้น้ำขาดพี่น้องเลยโอ้น้ำวนเลยพี่น้องเลยเนาะมาเฮ้ยโอ้น้องน้องน้ำน้ำห้วยเนาะพี่น้องเนาะน้ำห้วยเส้นทางขาดพี่น้องเลยเนาะเอ้าพี่น้องเนาะกราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีพ่อพี่น้องเอฟซีเบอร์สุขสุขคนพี่น้องเนาะหรือว่าสิอยู่ในและกับต่างประเทศพี่น้องเลย เนาะก็ยินดีอ่าต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวสารีซาเนลอีกเด้อพี่น้องนี่เนาะพบพบกันคือเก่าเนาะเพินจักอยู่ที่อ่าฝั่งไปมุ่งหน้าไปหาเอ้ยเวียงพี่น้องเนาะอยู่บ้านนากระทิงขิดน้องเอ้ยเนาะอ่านาปลนี่ตะเนาะบวบุ่ยๆน้าอกน้ห้วยลน้องเอ้ยอ น้นนนะองเอ๋ยเนาะคือว่าอะไรมาขึ้นนี่กับฝนตกฝนลินออกแห้งแห้งขึ้นน้งเลยเนาะคือว่ามันอยากสีดลมลมแน่ว่าจะมาไล่ปอขนาดไหนเป็นน้องเลยเดี๋วยวกล่มแล้วได้ว่าเสีนยนเลย นี่มองนี่เด้มันอยากน้ำนี่เด้มองนี่งใส่ยุใส่ยุเนี่ยก่อนหน้ามันพัดมันเนีนอยู่เด้มีแต่ว่าเจ้ามาระวังมองนี่ได้นี่มองคนไม่ได้ว่าเส้นเลยนี่มองมันแบบลุกลุกมันเป็นลุกมันเป็นยังเป็นอะไรเมันเป็นปลาชุบปลาท่อดก็ยังเล็มลงมองนี่มองนี่มองนี่ นี่มันโรมเลย้มงนี่เยอมันลึกนี่ใช่ตงระเบงมืองนี้มาตองอยู่ในระบีางนี้เดี๋ยวอยจยืนนี่ก็ได้นี่เดี๋ยวคอยยืนนี่งี้ก็น้ำนะโรเคันโอ้งี้น้ำนะข้นบุ้นบุ้นู่เออข้ออางนอกอาบน้ำอยู่เนาะโอมันโรมี่โรมโรมอน่ทำไมเป้นมันมึงใส่เปล่า้ กสีหอด้วยเนาะมีตะบองเดียวเนาะตบองนี้บองนี้เนี่ยตะบองนี้อาจจะเป็นหอยรถเนาะหอยรถเหยียบไปห้อยรถเหยียบมันเปียไปแ่ยุ่้แ่ นี่พ่อเีนี่กลัวมาพี่ว่เดียกลัวไม่ยังมันล้มเหมันล้มไหนางคุณด้นผมันมอได้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวยืนยักหน่อยได้อยู่ามาับมาเลยพี่น้องเนาะีผากันไปหาไอเวียงเาดีแวะเบิงข้างนอกพนตึกตุลุที่น้องไอ้เนาะเดอมันเด้ก ใสหม่เลยวะเนาะมอหักกัว่าเนาะมันดีไพราะเหยียบส่นไปเลยอไรก็ไต่ไปเลยลมันดีมันดีมักดีแล้วโอ้เด็ดมันนดดีดไรอยู่ไอ้ยี่ลิงมันีกเด้อ <orer> 好野外呢，啊？ น้ำบ้นพี่น้องเลยเนาะแสดงว่านี่มันจะเป็นปากท่อพี่น้องเนาะพปดีว่าน้ำบ้นลงเปนเนะเาะเฮ้ยมาเลยมาเลย อึกอึ๊กอึ๊กมาเลยฮักพอดีฮักพอดีเนาะโอ้ได้การได้การฮักแล้วฮักแล้วไม่ใช่ฮะไปหนนา <t ap découvrir görüş>

ป้าเสาน้อโอ้เป็นอะไรเนาะมาฮอนจอดถึงแล้วบาทที่นี่เนาะมาเอ้ากล้าขึ้นอยู่บาบ้างอ่ะบาทเนี่ยยังกลางสิอาตะยม้ยังโอ้เนาะมาบนี้มีพนกพนักบาทนี่เนาะคนโตกระบะนี้เอ้ยเข้ากระเฮือนไหนจอดนี่เนาะหลอกเบิ่งก่อนพี่น้องเรอเบิ่งก่อน พี่ลองเลยโอ้มาบาดนี้กันไม่พนักพนักพี่ลองเลยเนาะอ๋ออพนจักรตะว่าเจี๊ยวียงเหมือนันจากตือนเจี๊ยวียงเเราสบายดีเด้อเนาะอ่า ว้ามีเง oh ินห mm ้องน้าบาดนี่เนาะฮะจักนี้ข่อยกับโบจักคือกันมาตายโบข่อยมาตอนนั้นยังบุษธนเหตุได้นี่นะอ่าตอนนั้นเราว่าบ่มีงบเราว่ามีแต่อ่าอ่ามีแต่ทอนี่นะว่าไม่มีงบเราว่าบาได้มากแล้วตุบแล้วตรงนี้เนาะออเจ้าวัดเชียงห้องน้าบ่ตัวนี้เนาะตัวนี้เพือนครัวบ่พี่น้องเไย โอ้หักแล้วหักแล้วพี่น้องเลยเนาะเป็นกัวของเอ้ยเวียงพี่น้องเลยฮึฮึคงกับคูงเล็กเนาะหักแล้วหักแล้ววะาตาเอ้ยมีอันอ่าโครงการที่ห้องน้ำน้ำพี่น้องเลยเนาะโอ้เวียงนี่พี่น้องเลยฮึ อือๆๆกำลังอ่าไป gelang ที่คานพี่น้องเนาะอ่ที่คานไดทะเลคลุ้มพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจังไดจึงจะถามเอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะรอบงก่อนพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้กอ่าบ่ได้หน้าไ้ังพี่น้องเาเฮาก็บุกลุกอีกเลยเนาะมื้อคือจังรอก่อนลพี่น้องเอ้ย มาวันนี uh, ma ้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเนาะแปล่นเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงองเลยแล้วก็ย่ายมาตั้งอยู่ตรงนี้ไเลยอืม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 ออืมอืมอืมออืมอือือืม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 อออืมือืมออืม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 อื ลานน้อยชกนลีเด hey, no. ินเดินเดนเเดนเฮ้ยนะชาวบ้านมเดนหน้าวว่าต้องเียนม่ด้่เดินะสบายดีแม่เ่ววดเข่าไว้ก็หยอกได้วดเข่าได้ ให้มาหบขวาไม่ได้วายบนะไ่้น่อไเอาอยู่ไปโตนัน้ำเุเอาลนี่นะไปโตนั่นคุมมันอยันบ้านนั่นนะน้องคุณดอนนี่อวานี่ะพ่คนจาแงมดายกบยน้ำมันน้ำตาน้ำนี่ติดเบิดไปหาว่าน้องคุณดอนว่านี่โตนคุมเลือดช โุเ่ยลอก็เซนก็เชนย่างว่าย่ร่างรถให้ดินี่สายใดก็มียานี่ย่างเลยสามคนยองกันไหมวโยูได้เอันยอบล้อยคือขวดเนาะยูได้เนี่ยเนาะร่างวะเจอซิกนักเี่นองรกเซน เกินบหารเลขทะเบียนอยู่แล้เลยเนาะเจออ่ะพี่อันใหม่หมอนมหนึ่งอย่างเนาะแจ้าเปิด่ิานไ้าด้เปิดเื้องหมกันแล้วโอ้คัแล้วพี่น้องเลยเนาะ กูกระด้าไอ้รช่วยช่วยนะนี่ใครช่วยวยเลยข่าวข่าวด้มวยเอาเข็กมไม่เกือบเนาะเกกูโบนเ้ยงยังไม่นะ บริกงครับอ <Okay. S 1> ah ่าูเยอะมีเยอะตตีเลยปนหาด้าเอด้านี้แกงล้ไหมก็ไม่กินมีไก่แล้วน่ะนี่มาแล้วสบายดีเด้อลูกสบายดีสบายดี่าแล้ว่าเนาะโอ้ย่กกินนมแล้วบนเนาะ ิบ้าบ้าวมีสิมาขอกินน้ำบาดเนยบ้าวเลยบาทนี่าขอกินก็ปูแดงน้ำเด้อมานีเด้เอบตน่นเพื่อนเขาต้องน้องเดือดน้องอันนี้รมีคนอยู่บ่บ่เพื่นน่งไไนด้ยขาดหรอยวาไตลอดอันนี้่บแม่ตายตลอดไปอยู่เล่น่น้ยี้น้องๆกไอยู่เด้เป่นยไน้ติดเพจเฟซบุ๊ก มาตงนเตะข้าวขืนเ้แล้วเวจะไเอ้ยจักดนจักง่ายเนาะจดนง่ายัเตะขืนเแมเบึงบัดนี้บ่คือเกา่บันมีการเปลี่ยนเปลงเนาะะเปลี่ยนแปลงแน้ะบัดนี้เนาะเปลี่ยนแปลงเลยก็เปลี่ยนไปอันนี้บัตเงืนคั่วได้ใช่เจ้าเองเจ้าได้บ่อันนี้ย่าง้ัเนาะเออเห็นห้องน้ำเลยโอ้มีทาทาสีไม่ก่นยังงนยังอยู่เด้อเนาะแซน ไปแล e um. ้วไปแล้วมียงเจ้าไปช่วยเข้าเยนี่ไสิรใ่หมดเข่าแล้วเาเปิดเบ้อนงฉีดเยอะอะไรกินทนอยู่มาตากันเมเข่านแล้วกล้ึ้นเ่อนล้ว้เฮ้ยพี่น้องเหาะ

ขาเล็กหมดเลยได้หันโค้งเล็กหมดเลยได้ป่าตัวนอนดีเนาะตัวว่ากระเจ้าจังว่าเจ้แล้วสาถามอะไรกเจะว่าแบนั้นวะเนาะอ้าวัดีได้เลยเฮ้ยหวจว่าใส่เงื่อนถามวอาไปเฮือนเอ้ยเบียงได้บ่โบจักดิาเจ้เวี้ยงนี่เออวันยู่เหือนันและวสางานกะสานทางชาวบ้านคนว่าเจ้ดิแงมแล้วงามแล้ว ก็มบ่สิเบิ่งเบิ่งช่งนี่คือสิเบิดหลายล้วอันตริบยิ่งแม่นหลายเด้อน่ะไหลายอยู่ไดลักลักลักซาวน์นี่กลัวแล้วแม่เนาะเครื่องค่าเครื่องนี่กลัวแล้วเนาะแม่ค่าสร้างอีกเนาะค่าสร้างอีกอ๋อแต่ว่าปุ่นนี้เพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดเบบ่เพราะว่าเครื่องเบิดคนตกอ๋อได้เพิ่นสิเพิ่นมาําเนินการอีกเมื่อได้ใช้ก็ส่งซ้ำมือว่ายยาคนเลยสร้างเครื่องเพิ่นออืๆๆมาหลับนั่นโบราณเฮ็ดเนาะ มาบ่งบวะฉันมารอบนี้วะมีงบมาจะใช้อีกบ้านอ๋อบ้านเลยเอาดีใจน้ำดีใจน้ำเนาะมาวันนี้เห็นโคกอันอันเฮือนเก่าเรามาอยู่นี่บ้านนี้น้ออะไรโอ้โหเห็นห้องน้ำได้ยังหันหนุ่มๆเลยเฉพาะห้องน้ำนี่ทรายเอ็ดห้องน้ำเฉพาะห้องน้ำกระชีปลายไหรอิปล่ายาดเลยแม่นเพราะว่าสรางเครื่องอะไรกันสร้างรวมโดยโดยโดยเช็ดจักจักห้องสองสองห้องสองน้ำ mời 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 เปะมกชิบเลยวะแล้วหักแล้วบานงามผักเ้นนาีเอาจะมนอยบ่าักชีมผัมวเผักชีเออนเพราะว่าแล้วเห็ดคั่วอะไรกับซีมางันนี้แล้วกับซี มึงซะว่ากวนเอาเตียงไว้นะนะอือเอาไว้ใส่ติดเตียงเป็นงานอีแผนเราอยู่มีแผนเล้วไป่มีแผนการจังได๋เนาะเอมีแผนวสิมุงเตียงให้ซื้อแล้วมีแผนอย่างดอกมีแต่ว่าสิอันนี้คือก็ัวออกแล้วรแล้วเนาะโยๆอืออพุ่นแล้วุแล้วทั้งข้างนี้น่ะเ็แท้บอกายธรรมดาบ่ว่าสิได้นี่ทางนี้นบ่สิกออกมา่บ่ยังอยู่ยังบ่ฮู้เทื่อมแม่เอ้ยเอ้ยสิเฮ็ด อ่านเอาจังซีมางเียงกนกเถอบไปยังหาคนนะมีแอลว่ยังทัแม่เนาะเนาะมีแอลได้ัันเทกันเพื่อนมามา้ว่านีเจ้าเนาะเื่งนี้เนาะเ็งนมาเบอตอนนั้นว่าถ้ามามีงบสิทธิกันเพื่อนอนกนเ็นเล้น่กักัเพื่อนแล้วตืงนี่นัากกันเพื่อนแล้วดเนาะ เอองามเลยพี่น้องนะถือว่าเพลนเพ็ดไหมนะว่ากันเนาะออเดียก็ดีใจเนาะเดียก็ได้กันแตก่อนต่กี้อลมอันมื่ะโอ้โหหลายเดือนเดี๋ยวนี้แ่นอม่ยุดตต่เดดกันเนาะเดียวได้เดี๋ยวคนขาวดำบดได้นะเ้า

ไปหลายๆพี no, no, no no, no no, ่น้องะสําหรับที่นี้นําลาไปก่อนเนาะสบายดีเด้อพี่น้องดเนะสบายดี